เซียว เจ้าเด็กนี่ชะตาดีจริงๆ ได้สาวใหญ่ตระกูลเหงียนมาจริงๆด้วย
ถ้าจะสู้กับฉัน คุณต้องรีบหนี วิ่งเข้าไปในฝูงชน
ไม่เอา
คุณหนูตระกูลเหงียน สุนัขที่คุณเลี้ยงดุดันจริง พี่ใหญ่ผมสนใจคุณ แค่อยากเป็นเพื่อนด้วย เขากลับทำลาย ซี่โครงสามซี่ พี่ใหญ่ผมสั่งแล้ว ให้หักขาเขาให้ได้
ถึงได้รู้ว่า กู่ ถิงเสี่ยว ในชาติก่อนถูกหักขา ก็เพื่อฉันนี่เอง ฉันจะแจ้งตำรวจ ถนนเสียงซี มีคนรวมตัวตีกัน ทิ้งเขาไว้ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น ห้ามขยับ กล้าทำของพัง จ่ายค่าเสียหาย ตีให้หนักเข้า ตีเลย
อย่าแตะต้องเขา ฉันแจ้งตำรวจแล้ว
ตีให้ตายเลย